เด็กมีอะไรบ้างที่เราเรียนรู้ไป
เหล้า
เหล้า
ยา
ยาบ้ากัญชา
บุหรี่
เออเออบุหรี่ด้วยมีอะไรอีกบุหรี่อะไร บุหรี่ไฟฟ้าเออครับเก่งเก่งไม่ได้ครับแล้วเราได้เรียนรู้อะไรบ้างครับทักษะ
ตั้งแต่การปฏิเสธ
ทักษะพิเศษอ่า
ไม่
ให้ตอบว่าไม่เออแล้วถึงยกมือแล้วก็ตอบไม่ครับ
รูปแบบการตัดสินใจแบบแดจำได้ครับมีอะไรบ้าง
ระบุปัญหาครับ
ดี
เออดีดีคืออะไร
ดีดีปลายระบุปัญหา
define เราปัญหาใช่ไหม A
เอ
A อะไร
เอ
A
เอาใครตอบได้ยกมือ เอมาจากคำว่าอะไรนะ
เอส
ไอเซ
เออเอส
คืออะไรครับ
ประเมิน
ประมวลผลครับ
เรา
ประเมินทาง
เลือกก่อน
ประเมินทางเลือกก่อนอย่ารีบอย่ารีบอย่าตื่นเต้น
แล้วก็ ได้ครับสิ่งที่เราศึกษามาข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยเราประกอบเป็นทางเลือกก่อนต่อไปนะครับ
R มาจากคำว่า
response
response
คืออะไรครับ
แปลว่า
ตัดสินใจเลือกครับ
ตัดสินใจเลือก
ใช้ความรู้ทั้งหมดข้อเท็จจริงที่เราเรียนมาครับก็เลือกอันสุดท้ายคืออะไรครับ
ตัว E มาจากว่าอีวาอีวาลู
อีวา
อีเว
เอออีวาลูเอโอ้เก่งมากเลยแปลว่า
คืออะไร
ประเมิน
เริ่มผล
ประเมินผล
ว่าสิ่งที่เราเลือกไป ดีหรือไม่ใช่ไหมครับดีตัวเราหรือไม่นะครับ แล้วเดย่อย่อมาจากคำว่าอะไรครับเด
กล้าครับ
แต่แปลว่ากล้าโอ้เก่งแบบนี้
ครับ มากมาก รูปแบบการโต้ตอบมีอะไรบ้างครับจำได้ เปิดมีหนังสือนะหน้าแรกเลย รูปแบบโต้ตอบมีสามแบบใช่ไหมครับ ไม่มั่นใจนะครับออกคำสั่งแล้วก็มั่นใจใช่ไหมครับอ่า อ่าบุหรี่บุหรี่ มี
งานวิกกาวต่อไป จ้าจ๋าวันนี้เราไปเยอะแยะเรื่องเรื่องพิษเรื่องโต๊ะที่เราเรียนกันกันไหม ไปกันเลย
ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ตัวแทน น้องๆ แล้วก็พี่ๆของทุกคนนะคะ มาให้ความรู้นะคะ กับเกี่ยวกับวันนี้กับครูแดได้ประโยชน์อะไรบ้าง แล้วก็สิ่งที่จะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาฟังน้องให้ความรู้พวกเรานะคะ เชิญเด็กชายวรวิทย์ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผม ชื่อเด็กชายวรวิทย์แก้ววิอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าชื่อเล่นชื่อโจกุลครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณัฐมนต์
วันนี้ผมจะมาสอนผมจะมาบอกพี่ๆน้องๆทุกคนว่าการการหลีกเลี่ยงยาเสพติดหรือว่าเวลาที่เพื่อนชวนไปสูบบุหรี่เราควรทำยังไงนะครับหนึ่งควรถ้าถ้าเพื่อนชวนเราควรตอบว่าไม่สองเดินหลีกเลี่ยงสามเดินเดินไปทางอื่นสี่ไปให้ไกลๆยาเสพติดมี
หนึ่งค่ะค่ะแล้วก็อะไรคะ
นิโคติน เฟนตามีน
สี่ค่ะ
สี่แอลกอฮอล์ห้ากากสามเคหกสีทาบ้าน
สีทารถ โอเคค่ะสำหรับยกตัวอย่างจากที่เพื่อนยกไปแล้ว มีอะไรจะฝากบอกเพื่อนๆไหมคะ ว่าเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรให้เป็นเด็กดีของคุณครูแล้วก็ของคุณพ่อคุณแม่
ควรชื่อควรเชื่อฟังคุณครูและคำสอนของคุณครูกลับไปบ้านช่วยพ่อแม่ทำทำงานครับ
ค่ะ ให้พวกเราปรบมือให้น้องแล้วก็ให้เพื่อนๆหน่อยนะคะเอาปรบมือให้หน่อยค่ะ โอเค
หยุดใช้ยาเสพติด